นี้ผมก็ได้มาสัมภาษณ์นะครับ ว่า ทำไม ถึงมาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเชิญแนะนำตัวก่อนได้เลย
ก็ สาเหตุนะครับเพราะว่า มาหมู่บ้านชุมชนนะครับต้องมีพ่อบ้านแต่ตั้งแต่กฎหมายตั้งแต่2457ตั้งแต่ร5นะ แต่ต้องมีขึ้นมาแล้วก็เมื่อก่อนก็หมู่บ้านหมู่ที่9ก็ได้แยกหมู่บ้านมาตั้งแต่พ.ศ. 2537โดยมี ผู้ใหญ่บ้านคนแรกก็นายจบยวนมาร์นะครับโดยที่ว่าไม่มีการแข่งขัน แล้วก็คนที่สองก็ในพ.ศ. 2560นายสมบูรณ์พงษ์พรหม ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่สอง จนมาถึงวันที่7 กุมภานะครับวันที่7 กุมภาพันธ์ 2561นะครับก็ อดีตผู้ใหญ่บ้านสมบูรณ์พงษ์พรหมก็ได้เกษียณอายุราชการไป โดยกฎหมายกำหนดคือ60 ปีเกษียณ ผมก็ โดยใจรักและก็สานต่อในขณะที่เราเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมา16 ปีนะครับ16 ปีแต่ก็ได้เข้าสมัคร ได้ลงสมัครว่าที่ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้าน
ครับครับ อยากจะทราบว่าบทบาทหน้าที่ของผู้ใหญ่ครับมีอะไรบ้างครับที่
ครับบทบาทหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านนะครับคือเขาเรียกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก้ปัญหาทุกเรื่องว่าวิกฤตกระทรวงทบวงกรมในเกี่ยวกับหน่วยงานราชการอันนั้นอันเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองคือต้องคอยรักษาทุกข์สุขดิบถ้าเราทุกข์สุขดิบในหมู่บ้านทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไร โอ้จอแดง อุบัติเหตุความเป็นอยู่ของผู้ประสบภัยคือทุกเรื่องกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องยื่นมือเข้าไปช่วยได้ตลอดแต่ก็ต้องเป็นผู้เสียสละเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งให้ชาวบ้านก็เลยบำบัดทุกข์บำรุงสุขตามนโยบายของหน่วยงานของรัฐนะ
ครับครับ เหตุผลที่มาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับมีเหตุผลอะไรบ้างครับที่มาเป็น
แต่การเป็นผู้ใหญ่บ้านนั้นต้องชาวบ้านเลือกนะครับชาวบ้านเลือกชุมชนเลือกสังคมเลือกซึ่งถ้าว่าเราไม่มีจิตอาสาไม่มีจิตสาธารณะ ถ้าไปนั่งในตำแหน่งนี้แล้วถ้าเราทำหน้าที่ไม่ดีมันจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะนะครับแต่ว่าเมื่อทำด้วยใจรักนะครับแต่ก็ต้องเป็นผู้เสียสละให้ได้เป็นอันดับหนึ่ง
ได้ ความรู้สึกที่ได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ตอนที่ได้ตำแหน่ง
มัน ภาคภูมิใจนะครับภาคภูมิใจว่าเราเมื่อเราไปเรียนในตั้งวันนี้ตอนนี้แต่ตัวผู้ใหญ่เองนะครับ ไปเรียนจบปริญญาตรีจากมตทนี่เพิ่งจบเด็กไม่ก็สตงแต่ปี68นี่ นั่นคือความมุ่งมั่นนะเพื่อเอาองค์ความรู้ตรงนั้นมาใช้กับชีวิตประจำวันในการปฏิบัติหน้าที่ ของกำนันผู้ใหญ่บ้านตรงนี้ ซึ่งความภาคภูมิใจว่าเราได้เข้ามาอยู่นี่ได้เป็นตัวแทนของหมู่บ้านชุมชนแม้แต่ว่า ในปี 2567 ที่ผ่านมานะครับก็ได้รับตำแหน่งได้รับ เป็นหมู่บ้าน ตัวหมู่บ้านที่มีการเมืองทองดีเด่นระดับอำเภอ คือถ้าอำเภอลานตามีตั้งที่หมู่บ้านนะครับ ในการคัดเลือกของคณะกรรมการอำเภอโดยหัวหน้าส่วนราชการคณะอำเภอ ตัวแทนแต่ละตำบลที่ว่าปลัดแต่ละตำบล ในคัดเลือกหมู่เก้าบ้านโสทอง ตำบลคนทะเลได้เป็น ที่หนึ่งของ อำเภอลานตา
ครับครับ สุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรแก่ ตัวเราบ้างครับที่กำลังจะ ขึ้นปีที่
ครับ การนี้แล้วเป็นจุดสำคัญนะครับว่าเมื่อลูกๆนี่เข้าไปสถาบันการเรียนนะครับให้ตั้งใจเรียนแต่เรียนเพื่อเอาองค์ความรู้นั้นมาก็เมื่อเอา ครับเป็นนักธรรมก็เอาพระธรรมองค์นี้เป็นที่ตั้ง เอาความว่างกับใจไว้ภาวนาเอาสติเป็นห้างเสื้อเรือที่ว่าเอาปัญญาส่องสว่างทางกมล เอาความดีเป็นแกนกลางสร้างดวงจิต เอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผล เอาความเพียรเรียนรู้ช่วยชูตน เอาจิตทนช่วยเสริมสร้างทางเจริญ เรียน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 เพื่ออยู่สู้กับโลก เรียนให้โชคมาลายให้สับสนเรียนต่อไปก้าวต่อไปเรียนกังวลเรียนให้คนเอาแบบอย่างครับที่ว่า หากประสบทุกข์สมหวังดังตั้งจิตอย่าลืมมิตรลืมตนคนใจยัน หากตกทุกข์อุปโยคโลกประจันอย่าแปรผันลืมสติปณิธานให้ลูกตั้งปณิธานว่าเราตั้งใจเรียนนะเรียนเลยเราโอ้ว่าองค์ความรู้ไม่ไปใช้ในหน้าที่ชีวิตประจำวัน ซึ่งมันลูกๆเนี่ยอย่างใบดีว่าพวกช่วยรู้สมองภูมิปัญญาอย่างอีกเยอะคือจะได้เป็นคนดีนะ ไม่ว่า ชอบด้านไหนครับ เรียนด้านครูด้านเป็นแม่พิมพ์ของชาติด้านวิศวะคือได้มันได้ด้านมันหลากหลายนะ เมื่อบางทีลูกเรียนไปเรียนคือเรียนก็เรียนด้าน กฎหมายการปกครอง ท้องที่และท้องถิ่นหรือบางครั้งบางคราวคนที่มาพูดชาวบ้านที่เดือดร้อน เราก็สามารถแก้ปัญหาก็ได้ตอบโจทย์ก็ได้อธิบายก็ฟังได้โดยจะไม่รู้ไม่ตอบไม่ถามนั่นคืออันเป็นระดับนี้ ซึ่งแต่ว่าการเรียนนี่มันไม่มีสิ้นสุด ไม่มีสิ้นสุดซึ่ง รักซึ่งในการคือความตั้งใจซึ่งลูกๆอย่างวัยอายุอย่างน้อยๆ ให้ตั้งใจเรียน นะครับมาตั้งใจเรียนนี่เราผันซื้อก็ได้แต่ อย่าคือแบบ ให้ถึงเป้าหมาย การเรียนให้ถึงเป้าหมาย เราที่อย่าไปคิดเราเรียนไม่เก่งเราต้องเรียนเก่งเราต้องไปแต่ว่าเมื่อความการตั้งใจเรียนเพื่อทุกคนต้องประสบความสำเร็จถ้ามีความตั้งใจ นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่มานะครับ ครับ
ครับผม
ที่ให้โอกาสและละเวลามีค่ามาสัมภาษณ์ถามถึงบทบาทหน้าที่และก็
ครับ
เหตุผลที่มาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ